ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ
อ่าพี่เป็นเจ้าของป้ายนะครับ
ครับ
เจ้าของป้าย แล้วคิดยังไงครับถึงได้มาทำป้ายใหญ่ใหญ่ขนาดนี้บนถนนทางหลวงอะบริเวณทางหลวงครับ
อ๋อ ก็เปิดร้าน แล้วอยากให้ลูกค้าเห็นได้เข้าร้านได้ง่ายครับพี่
ครับแล้วไปขออนุญาตใครครับ
อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตค่ะ แต่ว่าเป็นของ เทศบาลนะคุย เพราะว่าตอนก่อนจะไปขึ้นป้ายไปคุยกับเขาก่อน
อ่าไปคุยแค่เทศบาล
ครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็จะแนะนำว่าต้องทำป้ายขนาดไหนประมาณไหนเสียเท่าไหร่ อันนี้ก็คือลดป้ายลงให้แล้วครั้งแรกก็เป็นป้ายสองหน้า
ครับ
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าให้ลดเป็นภาษาไทย แล้วก็ให้ป้ายลดขนาดลง
ครับ ครับ
ก็จะเสียภาษีก็คิดว่ามันเป็นของเทศบาล
ครับแล้วแล้วเราก็เสียเสียภาษีให้กับเทศบาล
เพราะว่าเทศบาลรวม ใช่ค่ะเสียไป
ใช่ครับเสียภาษีเทศบาลไป
ครับ ก็แสดงว่าเราเข้าใจผิดเนาะ
ใช่เข้าใจผิด
อ่าเข้าใจผิดว่าตรงนี้จะต้องเสียภาษีให้กับเทศบาล
ครับ
ใช่
เพราะเทศบาลเขามาเรียกเก็บด้วย ตอนต้องบอกงี้เลยว่าเทศบาลมาเรียกเก็บ
ครับ ครับ
เราไม่ได้ว่าไปถึงเพราะเราแค่เหมือนคุยเรื่องตั้งป้ายแล้วก็ตั้งเฉยๆแล้วตอนหลังเขาก็มาเรียกเก็บภาษีพี่ ต้องบอกอย่างนี้
อ๋อ ครับ ครับก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับ ก็เป็น อ่าสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณเขตทางหลวงนะครับ ก็คือเจ้าของก็คือทางหลวงนะครับ แต่ว่าทางทางอ่าผู้ประกอบการบางรายท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ทำให้เข้าใจผิดได้
ชาวบ้านไม่เข้าใจ
ครับ ข่าวสดเอกราชนิวรายงาน
เทศบาลเทศบาลก็ต้องมาขออนุญาตเราติดป้าย
ครับ
ขออนุญาตกรม